กับน้องออมวันนี้มาร่วมงานด้วยครับ พี่หลิงกับน้องออมจะมา งานนี้ไม่รู้จริง ๆ แต่ทุกคนเข้ามาถามพี่หมดเลย ว่าวันเนี้ยพี่เตรียมตัวมางานนี้แล้วหรือยังพี่ก็งงทำไมเขาถึงถามพี่อ๋อรู้แล้ว
ทำไมคะ
เขาติดตามหลิงออมมาไงเออแล้วเขารู้ว่าพี่มาด้วยไง เพราะเราขายแพ็คสามคนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ก็ดีใจมากพอรู้ว่าเป็นพี่นุ้ยปุ๊บอ่ะพี่นุ้ยอ่ะเราก็จะรู้จังหวะกันละ
อ่านี่ไงนี่ เอาล่ะ
เราก็อยู่กับพี่นุ้ยค่ะ
ถามอย่างนี้ดีกว่าถาม
อ่ะ
พี่หลิงพี่ออมเลยนะฮะว่าปกติแล้วชอบท่องเที่ยวแบบไหน
ค่ะ
เที่ยวโซนไหนเที่ยวแบบไหนทะเลภูเขาช้อปปิ้งชอบแนวไหนฮะทั้งคู่เลย
ปกติเหรอคะปกติชอบพักแบบ ชอบไปทะเล
อืม
เป็นคนชอบทะเลแล้วก็ชอบจะชอบเลือกที่พักแบบสบาย
ฮะ
สะอาด
นี่
เตียงต้องนุ่ม บริการต้องดี
อ่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งหาได้ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ตบมือหน่อยฮะทุกคน
แกรนด์เซ็นทรัลพอยต์
อยู่กับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ยาวเลยต่อจากนี้
ใช่
ครับ ฮะ <laughs> น้องออมบ้างน้องออมบ้าง
ก็จริงๆจริงๆเป็นคนถ้าปกติที่เคยไปเที่ยวอ่ะคือชอบเที่ยวในเมืองค่ะชอบเที่ยวในเมืองแต่ถามว่าถ้าอยากไปเที่ยวไหนก็คงจะเป็นแบบธรรมชาติบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเลือกโรงแรมก็คงจะเลือกจากคล้ายๆพี่หลิงนะคะความสะอาดคุณภาพ
ฮะ อืม
facility อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนมากเวลาไปเที่ยวเราก็ชอบอยู่ในโรงแรมเราเลือกโรงแรมทีเราก็เลือกแบบที่เราดีไปเลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ซึ่งถ้าเลือกโรงแรมดีๆแล้วต้องไปที่โรงแรม
Grand Center Point
แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นั่นเองปรบมืออีกครั้งได้ไหมฮะ นี่แบบนี้ แบบนี้แบบนี้
แบบนี้ค่ะแบบนี้
ครั้งที่แล้วที่พี่สัมภาษณ์เหมือนเราสองคนมีการนัดจะเที่ยวกันถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
และที่บอกว่าเวลาไม่มีเลยสองคนนี้ทำงานหนักมากนะครับ
ใช่
ค่ะ
นอกจากอีเวนต์แล้วทำงานพรีเซนเตอร์ต่างๆแล้วถ่าย
ละคร
ละครด้วยซีรีส์ทั้งคู่ด้วยเนาะ
ซีรีส์ค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
เวลาว่างน้อยใช่ไหมถ้าสักหนึ่งวันพัทยาดีไหม
ดีค่ะ
จริงค่ะ
พัทยาแกรนด์เซ็นทรัลพอยต์
ว้าย นี่ไง
หนูเคยพักละเตียงนุ่มบริการดีอาหารอร่อย
นี่ไง
จริงค่ะ
facility ครบทุกอย่างวิวสวยงาม จบที่เดียวที่ หรือ
โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัท
เซ็นพอยต์
ใช่ค่ะ
ยา
ใช่ค่ะหรือ
หรือสเปซ พัท
ย
ยา
ยา
า
หรือถ้าไม่มีเวลาขับรถไปพัทยาอยู่แค่อโศก
ได้ไหม
ได้เพราะที่อโศกเราก็มี
ได้
Grand Center Point
ถูกต้องถูกต้อง ได้เลยไหมฮะ Terminal 21
วัน
เพลินจิตราชดำริ
รี
เอาให้ครบไหมหรือยังไงดี
เอาให้ครบ
เอาให้ครบสุระ ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
มีคนช่วย มีพี่ๆช่วย แสดงว่าเจ้าความรักที่อยู่ที่นี่เยอะพอสมควรใช่ไหมฮะขอฟังเสียงเจ้าความรักหน่อยได้ไหมครับ มา
ขอบคุณค่ะ โหวันนี้แขกเยอะมากเลย
ใช่
ค่ะ
เป็นที่รักของคนไทยจริงๆ
ใช่ ครับเพราะฉะนั้นทั้งสองสาวมาแล้วครับไม่มาธรรมดาเพราะวันนี้ทั้งสองคนจะมามอบโชคให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับซึ่งรางวัลที่จะมอบในช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะเป็นรางวัลที่ทุกคน
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
นี่
สามท่านนะคะ
อันดับแรกนะขออธิบายกติกาก่อนนะครับว่าต้องอยู่ในงานนะครับถ้าเราจับรายชื่อขึ้นมาแล้วเราจะนับ1ถึง3นะฮะนับแบบนี้นะฮะ1ถึง3ถ้ายังมาไม่ถึงหน้าเวทีตัดสิทธิ์เลยนะครับนับเร็วไปไหมฮะ
และอาจจะเร็วไป
เร็วไป เร็วไปคุณแม่บอกเร็วไป
เร็วไป
เร็วไป
3 วิเดี๋ยว เหยียบ
เดี๋ยวเหยียบกันโอเค
ใช่เหยียบกัน
โอเคและสำหรับท่านแรก พี่ขออนุญาตได้ไหมพี่ขออนุญาตนะรบกวนหน่อยนะฮะโอเค ท่านแรกที่ได้รับรางวัลนะครับห้องพัก Executive Suite โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ของคุณฮะลุมพินีมูลค่า 19,000 บาทได้แก่คุณ ยินดีด้วยกับคุณอัครรัตน์เลิศโสพลภักดีครับอยู่ไหมครับอยู่ยกมือให้อยู่ครับปรบมือฮะปรบมือฮะ
อยู่ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
คุณพี่อัครรัตน์ครับเชิญรอด้านข้างเวทีก่อนได้เลยนะครับ ขอทางให้คุณพี่อัครรัตน์ด้วยครับมาแล้วมาแล้ว โอเคครับท่านต่อไปครับพี่ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตนะ ทำไมมาน้อยจังเลยทำไมกระดาษมาน้อยน้อยจังเลยฮะ มา
เอออะไรอ่ะ อนุ Mrs. Miss อนันตรามาประเสริฐค่ะอ่านผิดขออภัยนะคะ
อนุตรา คุณอนุตรามาประเสริฐครับ คุณอนุตรามาประเสริฐคุณคุณไหมฮะคุณคุณไหมคุณคุณชื่อตัวเองไหมฮะ นับกันนะครับ นับกันฮะนับ
นับ 1 ถึง 3ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนึ่ง คุณอนุตรามาประเสริฐค่ะ สอง
สองให้โอกาสสุดๆ
สามค่ะ
สามครับจับใหม่ทันทีเลยฮะ
ให้อ่านของพี่หลิงก่อน
พี่ออมจับใหม่ มาแล้วฮะ
จับใหม่ เขาจะไปหนึ่งทีครับ
เดี๋ยวจับใหม่หนึ่งทีนะครับ ต่อไปนะครับก็คือผู้โชคดีนะครับได้แก่คุณ พลธนิตเต็งทองครับ คุณพลธนิตเต็งทอง
อยู่ไหมคะ
พี่น่าจะอ่านถูกเนาะเต็งทองนะ
เต็งทอง
นี่
คนธนิต
ไม่พลาด
เต็งทอง
อยู่ไหมฮะ นับ
หนึ่ง หนึ่งนับสอง
นับ
สาม
สามครับ
ไม่อยู่
จับใหม่สองคนเลยฮะ
โอเคคุณ โทโมโกะ
วิ
คาวากุชิ เฮ้ย
คุณโทโมโกะ คุณโทโมโกะ ครับอยู่นะฮะอิรัชชัยมาเซ
เอชาเซ่
ครับ อีกหนึ่งท่าน
อีกหนึ่งท่านค่ะ
อีกหนึ่งท่าน ห้องพัก Executive Suite นะฮะโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินี 19,000 บาทได้แก่
คุณสุภัสสรชัยมงคลค่ะ
คุณสุภักษรชัยมงคลครับ อยู่ไหมฮะปรบมือแล้วข้างหลังปรบมือแล้วอยู่ใช่ไหมพี่ ยกมือแล้วเดินมาได้ไหมครับ ยกมือแล้วเดินมาเดินมาข้างหน้าครับพี่ครับ
ยกมือแล้วก็เดินด้วยค่ะ
ใช่พี่ไหมฮะเขายกมืออย่างเดียวแล้วอยู่กับที่
ใช่ก็เลยไม่รู้ว่าเขา
อยู่ค่ะอยู่
ยังไง
อ๋อเขายกมือแต่ยังไม่เดิน
อยู่ค่ะ ขอเชิญผู้โชคดีมาข้างหน้าด้วยนะคะ
เรียนเชิญนะครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณสุภัสสร
Congratulations ค่ะ
ครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ยกมือได้ไหมครับ มาแล้วฮะ
โอเค ยินดีด้วยค่ะ
เรียนเชิญเลยครับพี่ ผู้จัดการได้ไหม ผู้จัดการได้ไหมฮะ ผู้จัดการได้ได้ฮะท่านผู้บริหารบอกว่าได้ครับ แหมผู้จัดการฮะ
ค่ะ
เราจะมอบทีเดียวเนาะนะครับ พอไหมครับ3 รางวัลจากน้องหลิงน้องออมพอไหมครับ ไม่พอฮะแจกเพิ่มดีกว่านี
ว้า
่
ว
รางวัลต่อไปคือรางวัล ลุมพินีเพนท์เฮาส์โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินีมูลค่า 36,000 บาทครับ
ว้าว อ้าวแสดงว่าที่เราอยู่คือห้องนี้ไม่ใช่ห้องเมื่อกี้
ใช่ไหมใช่ไหมโอเค
ใช่ เราเดี๋ยวพี่หลิงหลิงจับเลยเดี๋ยวเราจับสองได้หลิง
เอาละฮะมาแล้ว
คนนี้
จะเป็นใครจะเป็นใครมาแล้ว
ห้องนี้พรีเมียมมาก
และผู้โชคดีอยู่ในมือแล้วเรียบร้อยนะครับ และสำหรับรางวัลโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินีมูลค่า 36,000 บาท ห้องลุมพินีเพนท์เฮาส์นี้ ได้แก่ พี่หยุดก่อนฮะมี sound ตื่นเต้นกว่านี้ไหมฮะ มาตื่นเต้นยัง
ว้าว
ตื่นเต้นยัง
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว พี่ตื่นเต้นสุดๆแล้วใช่ไหมอันเนี้ย ใช่ไหม
พี่บอกผมพยายามแล้วครับพี่
ผู้โชคดีได้แก่คุณ ขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณกนกวรรณมณีแสงสาครจากบล็อกไทยแลนด์ อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ
อยู่ฮะ
อยู่ค่ะอยู่
อยู่ครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะเป็นห้องที่ดีมากค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ
เป็นห้องที่แบบว่าสุดยอด เห็นวิวหมดเลยทุกด้าน
เรียนเชิญเลยนะครับดีใจด้วยนะครับ
ยินดีด้วย
เอาละฮะเดี๋ยวเชิญทั้ง4ท่านนะครับขึ้นมารับมอบรางวัลบนเวทีเลยนะครับเชิญครับ เดี๋ยวพี่หลิงกับน้องออมนะครับจะเป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้โชคดีของเราทั้ง 4ท่านครับ
เอ้ยน่ารักจังเลยเป็นมาสคอตของโรงแรมเหรอคะ
ใช่แล้ว
อันนี้คือตัวอะไรคะ
อุ๊ย
มันน่ารักกำลังจะบอกว่ามันน่ารักอะ
พี่ๆเขารู้พี่ๆเขารู้ นี่มาแล้วเรียนเชิญเลยนะคะพี่ พี่ป้าบุ๋มมารับแทนใครฮะ พี่กระแตเหรอหรอ อ๋อห้ามพูดชื่อออกสื่อเหรอฮะ พี่มารับแทนไงพูดได้พูดได้ฮะ รู้จักกันฮะ โอเค ยินดีด้วยนะครับกล้องตรงกลางเลยครับ แขกผู้มีเกียรติจะไม่ปรบมือให้สักหน่อยเหรอครับ ยินดีด้วยกับทั้ง 4 ท่านนะครับ เปิดงานมาก็มอบโชคเลย โดยน้องหลิงน้องออมของเรา วันนี้ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วย โอเคไหมครับช่างภาพภาพเคลื่อนไหวครับภาพเคลื่อนไหวผู้โชคดีครับ แสดงความดีใจหน่อยฮะเย้ เรียบร้อย ขอบคุณครับ ยินดีด้วยครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ พี่หลิงน้องออม
ค่ะ
วันนี้คืองานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินีนะฮะ อยากจะให้อวยพรหน่อยได้ไหมครับ ใครดี ขอสักหนึ่งคนก่อน ใครฮะ พี่หลิงเชิญครับ
ค่ะก็ congratulations นะคะครบรอบ 17 ปีค่ะ ก็ถือว่าอยู่มานานมาก ซึ่งเป็น17 ปีที่อยู่คู่คนไทยแล้วก็ต่างชาติมานานค่ะ เป็นชื่อที่เราคุ้นเคยยินดีมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ ขอให้ได้คะแนนเยอะๆค่ะ ในเว็บไซต์นะคะ จะได้มีคนมาพักเยอะๆ แล้วก็
เออ
<laughs> ค่ะ แล้วก็ ขอให้มี สาขาทั่วประเทศเลยไปจนถึงต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับพี่หลิงครับปรบมือให้หน่อยฮะ แน่นอนนะครับ ครบรอบ 17 ปีด้วย แล้วก็การเปิดตัวครั้งแรกด้วยกับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินี น้องออมอวยพรหน่อยฮะ
จริงๆก็คล้ายๆพี่หลิงเลยค่ะ ก็ขอให้ Grand Center Point ลุมพินีนะคะ รวมถึงสาขาอื่นๆด้วยค่ะ เป็นที่รักของทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ แล้วก็อยู่เคียงคู่กันไปแบบนี้นานๆเลยนะคะ ขอให้มีสาขาเยอะๆ แล้วก็แบบ เป็นที่ที่คนนึกถึง เป็นที่แรกๆเลยค่ะ ใช่ แล้วก็ ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ยินดีด้วยค่ะ
น้องออมครับปรบมือให้หน่อยครับ เอาล่ะ วันนี้มาแล้ว
ค่ะ
แฟนๆมีความสุขมากเลย พี่ๆที่มาแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานมีความสุขมาก และเชื่อเหลือเกินว่าทั้ง 8 สาขา พี่หลิงกับน้องออมก็ไม่พลาดเช่นกันแน่นอน
แน่นอนค่ะไม่พลาดค่ะ
ไม่พลาดแน่นอนฮะกับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ทุกสาขาเลยนะครับ
แน่นอน
เอาละฮะในโอกาสนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะขอเชิญผู้บริหารของเรานะขึ้นมามอบของที่ระลึกให้กับทั้งสองท่านนะครับ ทุกท่านครับขอเรียนเชิญ คุณสุวรรณาพุทธประสาทประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท LH Mall and Hotel และคุณกิติวรบรรพตกรรมการผู้จัดการบริษัท LH Mall and Hotel ครับให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบของที่ระลึกครับขอเสียงปรบมือครับ ต้องบอกว่ามีหลากหลายสาขาเลยนะครับ 8 สาขาของเรานะครับ กับ Terminal 21 เพลินจิต ราชดำริ สุขุมวิท 55 พัทยา สเปซ พัทยา สุรวงศ์ และล่าสุดกับสาขาลุมพินีแห่งนี้ และแน่นอนนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้แน่นอน กับวิดีโอ present ในช่วงต้นที่ผ่านมา Upcoming Project เร็วๆนี้อีก 3 สาขาด้วยครับ ต้องบอกว่าเป็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยครับ ขอบคุณคุณสุวรรณาและคุณกิติด้วยครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านลงไปพักผ่อนก่อนนะครับ นี่ไงฮะ ดิวแล้วฮะ ดิวแล้ว ดิวงานหน้าแล้วนะฮะทุกคน ดิวงานหน้าแล้วฮะขอไปร่วมดิวด้วยได้ไหมฮะดีเจนุ้ย <laughs> คุณสุวรรณาครับ ดิวงานหน้าน้องหลิงอยู่ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะดีเจนุ้ยขอร่วมดิวด้วยได้ไหมฮะคุณสุวรรณา <laughs> มาทุกดิวเลยใช่ไหมฮะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านลงไปพักผ่อนก่อนนะครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือกับผู้บริหารของเราด้วยครับ และแน่นอนครับวันนี้สวยมากๆเลยกับสองสาวงานแน่นรัดตัวแต่วันนี้มาหาทุกคนที่นี่ทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหลิงหลิงและออมครับขอบคุณครับ เชื่อเหลือเกินว่าน่าจะได้เจอกันอีกในโอกาสหน้ากับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ของเราในสาขาต่อๆไปอย่างแน่นอนเลยฮะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นี่แหละฮะโบกมือ bye bye ทางภาพเคลื่อนไหวสักนิดนึงฮะ วันนี้เสิร์ฟความน่ารักกันตั้งแต่เริ่มต้นงานเลยนะฮะกับของรางวัล ซึ่งต้องบอกเลยว่ายังมีแจกกันต่อหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ให้จบงานนะครับอ่ะเอาละฮะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะฮะเอาล่ะสำหรับความน่า